วันนี้เราจะมาเผยสาเหตุสุดช็อกในหายนะทางการบินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของยุโรป การตกของเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ สายการบิน Germanwings เที่ยวบิน เก้าห้าสองห้า ซึ่งตกอย่างปริศนาที่เทือกเขาแอลป์ในฝรั่งเศส โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ Black Box Story เราจะมาเปิดเผยความลับอันดำมืด ถึงสาเหตุของเหตุการณ์หายนะ และโศกนาฏกรรมช็อกโลก ในมุมมองของการสืบสวนสอบสวน เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์จริง โดยมีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เราจะถ่ายทอดอย่างระมัดระวัง และให้เกียรติผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทุกคน ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่ หรือจากไปแล้ว ซึ่งช่องของเราไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวหาหรือใส่ร้ายผู้ใดให้ได้รับความเสื่อมเสีย อีกทั้งเรายังไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง คำหยาบคาย และการดูถูกเหยียดหยามในทุกรูปแบบ หากแต่เป็นการเล่าเชิงสารคดี เชิงกรณีศึกษา เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เหตุการณ์ทำนองเดียวกันเกิดซ้ำขึ้นอีกทั้งปัจจุบันและในอนาคต ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันสิบห้า เป็นเช้าวันอังคารธรรมดาวันหนึ่ง สภาพอากาศโดยรวมก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการบิน เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ของสายการบิน Germanwings เที่ยวบินที่ เก้าห้าสองห้า มีกำหนดการเดินทางจากสนามบินเอลแพรต เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน ไปยังดุสเซลดอร์ฟ ประเทศเยอรมนี โดยจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เที่ยวบินนี้มีกัปตันแพทริก ซอนเดนไฮเมอร์ อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นนักบินที่หนึ่ง ส่วนนักบินผู้ช่วยคือแอนเดรียส ลูบิช อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้โดยสารมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเยอรมัน เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาที เครื่องทำการเทคออฟออกจากบาร์เซโลนา ไต่ระดับไปจนถึงเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีก็วางระดับที่ความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟุต เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เครื่องเริ่มทำการลดระดับ สี่ นาทีต่อมา หรือเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี สังเกตเห็นความผิดปกติบนจอเรดาร์ เนื่องจากเที่ยวบิน เก้าห้าสองห้า ลดระดับโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงทำการติดต่อแต่ก็ไม่มีการตอบกลับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ความสูง หรือทิศทางการบินใดๆ นักบินจะต้องแจ้งให้ เอ ที ซี ทราบนะครับ ดังนั้น เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ก็พยายามติดต่อไปอีกถึง สิบเอ็ด ครั้ง แต่ก็ยังไม่มีการตอบกลับ จนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เที่ยวบิน เก้าห้าสองห้า ก็ได้หายไปจากจอเรดาร์ เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี จึงรีบแจ้งกับหน่วยค้นหาช่วยชีวิต เพื่อทำการค้นหาเที่ยวบิน เก้าห้าสองห้า หนึ่งชั่วโมงต่อมาเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยค้นหาช่วยชีวิต ก็พบเที่ยวบิน เก้าห้าสองห้า ไม่ไกลจากจุดที่สัญญาณเรดาร์หายไป สภาพที่พบก็คือ แหลกละเอียดเป็นเศษเล็กเศษน้อยกระจายอยู่เต็มภูเขาในเทือกเขาแอลป์ประเทศฝรั่งเศส เจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการค้นหาผู้รอดชีวิต แต่ก็เป็นข่าวร้ายครับ ไม่พบผู้รอดชีวิต โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เป็นลูกเรือ หก คน เป็นผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน เมื่อข่าวแพร่ออกไปตามสื่อต่างๆ ก็สร้างความโศกเศร้าสุดบรรยายแก่ญาติผู้เสียชีวิตและผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ทราบข่าว มีการวางดอกไม้ไว้อาลัยหลายจุดทั่วยุโรป การกู้ร่างผู้เสียชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากเป็นพื้นที่ภูเขาสูงไม่สามารถเข้าถึงได้โดยยานพาหนะทางบกนะครับ จึงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงผู้เสียชีวิต แน่นอนคำถามที่ตามมาก็คือมันตกได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สาเหตุที่แท้จริงก็ยังคงเป็นปริศนา ซึ่งหน้าที่ที่จะไขปริศนานี้ก็คือเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุของฝรั่งเศสร่วมมือกับของเยอรมัน ระหว่างการสืบสวนก็เกิดข้อสันนิษฐานขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ขัดข้อง นักบินหมดสติ หรือแม้กระทั่งการถูกวางระเบิดจากผู้ก่อการร้าย ซึ่งช่วงเวลานั้นยุโรปกำลังเผชิญกับการก่อการร้ายขึ้นมากมายหลายจุด โดยเฉพาะในฝรั่งเศส แรงกดดันมหาศาลก็ถาโถมเข้าใส่เจ้าหน้าที่สืบสวน จึงรีบสืบในประเด็นถูกวางระเบิดก่อน เจ้าหน้าที่พบว่าซากของเครื่องบินตกเป็นกลุ่มเดียว ซึ่งถ้าหากถูกระเบิด หรือมีการแยกชิ้นส่วนในอากาศ ซากของเครื่องบินจะกระจายออกเป็นหลายกลุ่ม อีกทั้งยังไม่พบร่องรอยของสารเคมีที่ใช้ในการประกอบเป็นวัตถุระเบิด จึงตัดประเด็นนี้ทิ้งไป ประเด็นต่อมาคือเรื่องเครื่องยนต์ขัดข้อง ซึ่งจากการตรวจสอบซากเครื่องยนต์และประวัติการซ่อมบำรุงอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่ก็พบหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่า เครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพจนถึงวินาทีสุดท้ายของมัน ประเด็นนี้จึงถูกตัดออกไปนะครับ ยังคงเหลือประเด็นนักบินหมดสติเอาไว้ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในเที่ยวบินนี้ คือกล่องดำ ดังนั้นเราจะขออธิบายเกี่ยวกับกล่องดำสักเล็กน้อยนะครับ เจ้ากล่องดำเนี่ยมันมีสีส้มอมแดงนะครับ ก็เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาหรือการมองเห็นนั่นเอง แต่ที่ชื่อว่ากล่องดำก็เพราะว่ามันเก็บความลับอันดำมืดของหายนะทางการบินเอาไว้มากมาย มันก็เลยได้ชื่อว่ากล่องดำ กล่องดำจะถูกติดตั้งเอาไว้ที่ส่วนท้ายในลำตัวเครื่องบิน เนื่องจากเวลาเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ ส่วนนี้จะถูกทำลายไปน้อยที่สุด เคสหรือตัวถังของมันถูกออกแบบมาให้ทนความร้อนได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ได้นาน หนึ่ง ชั่วโมง และทนความดันของน้ำลึกได้ หกพัน เมตร ได้นานถึง หนึ่ง เดือน และเมื่ออยู่ใต้น้ำจะมีตัวส่งสัญญาณในย่านความถี่อัลตราโซนิกนานถึง เก้าสิบ วัน โดยสัญญาณนี้จะถูกตรวจจับได้ไกลถึง สอง กิโลเมตรจากผิวน้ำครับ กล่องดำจะมีอยู่ด้วยกัน สอง กล่อง กล่องแรกคือ ซี วี อาร์ ย่อมาจาก Cockpit Voice Recorder คือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน มันจะบันทึกเสียงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องนักบินเอาไว้ สอง ชั่วโมงล่าสุด โดยจะทำการบันทึกทับกันไปเรื่อยๆ อีกกล่องหนึ่งคือ เอฟ ดี อาร์ ย่อมาจาก Flight Data Recorder หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบินนั่นเอง มันจะทำการบันทึกพารามิเตอร์ทุกอย่างของเครื่องเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ความเร็ว ความสูง อุณหภูมิ กำลังเครื่องยนต์ หรือแม้กระทั่งตำแหน่งของสวิตช์ต่างๆ โดยจะทำการบันทึก ยี่สิบห้า ชั่วโมงล่าสุด แบบเขียนทับกันไปเรื่อยๆ เหมือนของ ซี วี อาร์ นะครับ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องการสืบสวนกันต่อครับ หนึ่งวันหลังจากเกิดเหตุเครื่องบินตก เจ้าหน้าที่สืบสวนก็มีข่าวดี คือการค้นพบกล่องดำกล่องแรกคือ ซี วี อาร์ หรือ Cockpit Voice Recorder สภาพก็ยับเยินอย่างที่เห็นครับ จึงรีบทำการส่งไปกู้ข้อมูล เพื่อฟังเสียงในห้องนักบิน จากการฟังเสียงบันทึกในห้องนักบินก็พบว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุสลด บทสนทนาของนักบินทั้งสองก็เป็นไปอย่างปกติ และไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆ แม้กระทั่งเสียงเตือนถึงความผิดปกติของระบบเครื่องบิน จนถึงตอนที่เครื่องบินวางระดับที่ความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟุต กัปตันทำการติดต่อเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นกัปตันก็ลุกไปเข้าห้องน้ำครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีนักบินผู้ช่วยเป็นคนควบคุมเครื่องบินเพียงคนเดียว และก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เครื่องบินเริ่มทำการลดระดับ ไม่กี่นาทีต่อมากัปตันกลับมา แต่ก็ไม่สามารถกลับเข้าห้องนักบินได้ กัปตันพยายามทุกวิถีทาง ทั้งเรียกผ่านอินเตอร์โฟน ตะโกนเรียก ทุบประตู หรือแม้กระทั่งพยายามพังประตูเข้าไป แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าห้องนักบินได้ครับ อีกทั้งก็ยังไม่มีการตอบสนองจากนักบินผู้ช่วย เสียงในห้องนักบินก็ได้ยินทั้งเสียง เอ ที ซี เรียกผ่านวิทยุ เสียงแจ้งเตือนสิ่งกีดขวาง และที่สำคัญเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ยินเสียงลมหายใจของนักบินผู้ช่วย นั่นแสดงว่านักบินผู้ช่วยยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ยังสรุปไม่ได้ครับว่านักบินผู้ช่วยยังมีสติอยู่หรือไม่ จากการฟังเสียงทั้งหมดในห้องนักบิน ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดจากอะไรกันแน่ ทำไมเครื่องบินถึงลดระดับลงอย่างรวดเร็ว เกิดอะไรในห้องนักบิน หรือทำไมกัปตันไม่สามารถกลับเข้าห้องนักบินได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจึงทำการแถลงข่าวออกไป ก็ยิ่งสร้างความงุนงงสงสัยให้ทั้งกับทีมเจ้าหน้าที่เอง และกับประชาชนทั่วไปครับ และแล้ว สิบ วันหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตก โชคก็บังเกิดแก่เจ้าหน้าที่สืบสวนอีกครั้งครับ โดยทีมงานเจ้าหน้าที่ก็พบกับกล่องดำกล่องที่สอง คือ เอฟ ดี อาร์ หรือ Flight Data Recorder สภาพก็ย่ำแย่กว่ากล่องแรกมากครับ จึงรีบทำการส่งไปกู้ข้อมูล ซึ่งก็ใช้เวลาถึง หก สัปดาห์ถึงจะกู้ข้อมูลออกมาได้ เมื่อได้ข้อมูลจากทั้ง ซี วี อาร์ และ เอฟ ดี อาร์ ก็นำมาประกอบเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจึงได้รับรู้ถึงข้อมูลสุดช็อกในครั้งนี้ครับ หลังจากที่กัปตันออกจากห้องนักบินไปเข้าห้องน้ำ นักบินผู้ช่วยก็ทำการหมุนปุ่มตั้งค่าความสูงไปที่ หนึ่งร้อย ฟุต ซึ่งก็เป็นความสูงต่ำที่สุดเท่าที่เครื่องจะตั้งค่าได้ แน่นอนครับ เทือกเขาแอลป์สูงกว่า หนึ่งร้อย ฟุตแน่ๆ ไม่กี่นาทีต่อมา กัปตันกลับมา แต่ประตูถูกล็อกไว้ กัปตันก็พยายามทุกวิถีทางครับ ที่จะเข้าห้องนักบิน ทั้งติดต่อทางอินเตอร์คอม ใส่รหัสฉุกเฉิน และพยายามพังประตู แต่ก็ไม่สำเร็จ ระหว่างนั้นนักบินผู้ช่วยก็ทำการเร่งเครื่องอยู่หลายครั้งครับ เพื่อให้เครื่องบินมีความเร็วสูงสุดเท่าที่เครื่องจะทำได้ ไม่กี่นาทีก่อนที่เครื่องจะกระแทกกับภูเขา ก็มีเสียงหวีดร้องจากผู้โดยสารขึ้น มันคงเป็นความรู้สึกที่สลดหดหู่อย่างบรรยายไม่ถูกเลยนะครับในช่วงเวลานั้น และแล้วเสียงทุกอย่างก็เงียบไปตลอดกาลครับ มาถึงตรงนี้ทีมสืบสวนก็สรุปได้อย่างชัดเจนครับว่า นักบินผู้ช่วยมีความจงใจที่จะทำให้เครื่องบินตก และเมื่อตรวจสอบกล่องดำย้อนกลับไปอีก ก็ต้องช็อกมากกว่าเดิมครับ เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่สองของนักบินทั้งสองคน โดยเที่ยวแรกเป็นการบินจากดุสเซลดอร์ฟมาที่บาร์เซโลนา กัปตันก็มีการเข้าห้องน้ำในระหว่างทำการบิน เช่นเดียวกับครั้งนี้ครับ นักบินผู้ช่วยก็มีการหมุนปุ่มความสูงมาที่ หนึ่งร้อย ฟุต แต่พอกัปตันกลับมาก็ตั้งค่าทุกอย่างกลับที่เดิม และเปิดประตูให้กัปตันเข้าห้องนักบิน นั่นจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มีการซักซ้อม วางแผน เตรียมการมาอย่างดีครับ มาถึงตรงนี้ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า ทำไมกัปตันผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในไฟลท์ เก้าห้าสองห้า เนี่ย จึงกลับเข้าห้องนักบินไม่ได้ งั้นเรามาดูระบบประตูห้องนักบินของ Airbus เอ สามสองศูนย์ กันครับ หลังจากเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ที่มีผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินชนตึก World Trade Center เป็นต้นมา ก็มีกฎการบินออกมาให้เครื่องบินโดยสารทุกลำ ออกแบบประตูห้องนักบินใหม่ โดยจะต้องมีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ อีกทั้งยังจะต้องป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าในห้องนักบินได้ เพื่อป้องกันเหตุการณ์จี้เครื่องบินนั่นเองครับ เอ สามสองศูนย์ ก็เช่นกัน โดยสวิตช์จะมีอยู่ สาม ตำแหน่ง Unlock Normal และ Lock ในระหว่างบินปกติจะอยู่ที่ตำแหน่ง Normal ครับ ซึ่งประตูก็จะยังคงล็อก ถ้ามีลูกเรือต้องการจะเข้าห้องนักบิน ก็จะต้องติดต่อผ่านอินเตอร์โฟนก่อน หรือกดที่เครื่องหมาย hash ที่คีย์แพดด้านนอกครับ ระบบก็จะมีสัญญาณเสียงและสัญญาณไฟกระพริบ เตือนในห้องนักบินเป็นเวลา สาม วินาที จากนั้นนักบินก็จะทำการผลักสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง Unlock เพื่อทำการเปิดประตูครับ อีกกรณีคือการเข้าด้วยวิธีฉุกเฉินครับ ยกตัวอย่างว่าลูกเรือทำการติดต่อห้องนักบิน แต่ไม่มีการตอบกลับ ลูกเรือสงสัยว่านักบินอาจจะหมดสติ จึงจะทำการเข้าห้องนักบิน ก็สามารถทำได้ครับ โดยการใส่รหัสฉุกเฉินที่คีย์แพดด้านนอก เมื่อรหัสถูกต้อง ประตูจะยังไม่เปิดทันทีนะครับ จะมีไฟสีเขียวกระพริบที่ด้านนอก และมีเสียงแจ้งเตือนในห้องนักบินก่อน เป็นเวลา สามสิบ วินาที เมื่อครบ สามสิบ วินาทีแล้ว ประตูจะ unlock อัตโนมัติเป็นเวลา ห้า วินาที ไฟสีเขียวกระพริบด้านนอกก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนิ่งครับ แต่ถ้าหากภายใน สามสิบ วินาทีนั้น มีใครก็ตามครับ ผลักสวิตช์มาที่ตำแหน่งล็อก ประตูก็จะเข้าสู่โหมดล็อกทันทีเป็นเวลา ห้า นาที ซึ่งใน ห้า นาทีนั้นก็จะไม่สามารถใส่รหัสฉุกเฉินได้ครับ แน่นอนครับเหตุการณ์นี้ กัปตันก็ต้องใส่รหัสฉุกเฉินเพื่อเปิดประตูครับ แต่นักบินผู้ช่วยก็ทำการผลักสวิตช์มาที่ตำแหน่งล็อก จึงทำให้กัปตันกลับเข้าห้องนักบินไม่ได้นั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความจงใจที่จะทำให้เครื่องบินตกของนักบินผู้ช่วยเข้าไปอีกครับ จากหลักฐานทั้งหมดที่มีก็ทำให้ถนนทุกสายของการสืบสวนมุ่งไปที่นักบินผู้ช่วยทันที เพื่อค้นหาแรงจูงใจว่าเหตุใดนักบินหนุ่มอนาคตไกลผู้นี้ถึงทำเช่นนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนและตำรวจจึงทำการขุดค้นประวัติ ยึดของใช้ส่วนตัว และทำการบุกค้นอพาร์ตเมนต์ของนักบินผู้ช่วย เพื่อทำการค้นหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ จากการตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่า นักบินผู้ช่วยหรือแอนเดรียส ลูบิส อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในปี สองพันแปด เขาเข้าเรียนโรงเรียนการบินของลุฟท์ฮันซ่า หลังจากเรียนได้สองเดือนก็ลาออก เนื่องจากป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างหนัก เขาทำการพักรักษาตัวอยู่ เก้า เดือน แพทย์ผู้ทำการรักษาก็ได้ออกใบรับรองแพทย์ว่าเขาหายเป็นปกติ จากนั้นลูบิสก็บินไปที่อเมริกา ไปเรียนโรงเรียนการบินที่อเมริกาจนจบหลักสูตร และกลับมาสมัครงาน แล้วก็ได้เข้าทำงานกับสายการบิน Germanwings ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผลการตรวจสุขภาพประจำปีของปีก่อนหน้าก็ยังคงเป็นปกติ นักสืบก็ทำการสืบลึกต่อไปอีกพบว่า ไม่กี่เดือนก่อนเกิดเหตุ เขาบอกกับคนรอบข้างของเขาว่า ตาซ้ายของเขาเริ่มจะมองไม่เห็น ความเครียดก็เริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆ กลัวว่าจะสูญเสียหน้าที่การงาน เขาจึงตระเวนไปพบแพทย์อีกถึง สี่สิบเอ็ด คน เล่าอาการเดิมๆให้แพทย์ฟัง แพทย์ก็ทำการตรวจอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบความผิดปกติในเรื่องสายตาแต่อย่างใด แพทย์หลายคนก็ได้ลงความเห็นว่าลูบิชมีสภาวะผิดปกติทางจิต โดยมีการรับรู้ผิดจากความเป็นจริง แพทย์หลายคนจึงแนะนำให้เขาหยุดงานและพักรักษาอาการ แต่คำถามก็คือ มีแพทย์กี่คนที่รู้ว่าลูบิชเป็นนักบิน หรือแพทย์ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นนักบิน แต่ก็ไม่มีใครกล้าส่งเอกสารไปเตือนที่ทำงานของลูบิช เหตุผลก็มาจากกฎหมายห้ามเปิดเผยประวัติการรักษาส่วนบุคคลต่อสาธารณะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมของแพทย์นะครับ และจากการตรวจสอบที่อพาร์ตเมนต์ของลูบิช เจ้าหน้าที่ก็พบหลักฐานชิ้นสำคัญคือ เอกสารตรวจสุขภาพประจำปีของปีล่าสุดที่เพิ่งออกไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเหตุ ถูกฉีกทิ้งอยู่ในถังขยะ ในนั้นระบุว่าลูบิชไม่ผ่านการตรวจสุขภาพ และให้หยุดทำการบิน เนื่องจากมีสภาพทางจิตผิดปกติครับ ซึ่งนักบินทุกคนเวลาทำการบิน ก็จะต้องพกเอกสารสำคัญสองอย่าง คือ หนึ่ง ใบอนุญาตนักบิน หรือ Pilot License สอง ใบรับรองสุขภาพ หรือ Medical Certificate ซึ่งใบรับรองสุขภาพจะมีอายุ หนึ่ง ปีครับ ดังนั้นนักบินทุกคนก็จะต้องทำการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อนำมาออกใบรับรองสุขภาพนี้ เช่นกันครับ ลูบิชไปตรวจสุขภาพประจำปี แต่ก็ไม่ผ่าน นั่นก็คือใบที่เขาฉีกทิ้งอยู่ในถังขยะนั่นเอง หมายความว่าหากใบรับรองใบปัจจุบันที่เขาใช้อยู่หมดอายุลง เขาก็จะไม่สามารถทำการบินได้อีกครับ ลูบิชจึงก่อเหตุสลดนี้ขึ้น เพราะเขาคิดว่าอาชีพของเขาได้จบลงไปแล้วนั่นเองครับ ในมุมมองนี้ก็น่าเห็นใจลูบิชนะครับ แต่คนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนที่เขาไม่ได้อยากจบชีวิตเนี่ย ที่จะต้องมาจากไปพร้อมกับลูบิชเนี่ย นั่นน่าเห็นใจยิ่งกว่ามากๆครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจึงสรุปในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นความจงใจฆ่าตัวตายของนักบินผู้ช่วย โดยแรงจูงใจก็คือ ความหวาดกลัวที่จะสูญเสียหน้าที่การงาน อีกทั้งยังมีความผิดปกติทางจิตร่วมด้วย และมีคำแนะนำให้พิจารณากฎหมายใหม่ครับ เรื่องความลับของประวัติการรักษาส่วนบุคคล จะต้องชั่งน้ำหนักอย่างสมดุลกับความปลอดภัยสาธารณะ ก็เพื่อที่จะหยุดลูบิชคนต่อไปนั่นเองครับ การสืบสวนก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้น การสืบสวนทั้งหมดไม่ได้ทำขึ้นเพื่อหาคนผิดมาลงโทษ หรือประจานให้ได้รับความเสื่อมเสียนะครับ แต่หากเป็นการหาหนทางป้องกันที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีก และผลกระทบที่ตามมาในแทบจะทันทีก็คือ หลายสายการบินออกกฎให้ต้องมีลูกเรืออย่างน้อยสองคนในห้องนักบินตลอดเวลา มีการให้นักบินทุกคนทำแบบทดสอบสภาพจิตใจก่อนที่จะทำการบินทุกครั้ง และหากทำแบบทดสอบนี้ไม่ผ่านครับ ก็จะใช้ลูกเรือสำรอง และก็มีความพยายามที่จะแก้กฎหมาย การเปิดเผยประวัติการรักษาส่วนบุคคล ที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยสาธารณะในรัฐสภาของเยอรมัน ฟังแล้วก็น่าชื่นใจนะครับที่เขาใส่ใจ และเห็นความสำคัญของความปลอดภัยของประชาชนของประเทศเขาอย่างจริงจังแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง และใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ